อาถรรพ์บันได สิบสาม ขั้น มีตำนานเล่าว่ามีหอพักสองชั้นแห่งหนึ่งในกรุงโตเกียว บนชั้นสองห้องที่ตรงกับบันไดขั้นที่ สิบสาม จะราคาถูกมาก ใครก็ตามที่เช่าห้องนี้จะอยู่ได้ไม่เกิน สิบสาม วันก็ต้องย้ายออก แต่แล้วก็มีชายคนหนึ่งได้ย้ายเข้ามาอยู่ห้องที่ตรงกับบันไดขั้นที่ สิบสาม ในคืนแรกเขาก็ได้ยินเสียงเด็กแว่วมาจากบันไดว่า ขึ้นมาได้หนึ่งขั้นแล้ว ถ้าไปถึงข้างบนมาเล่นกันนะ แต่เขาก็ไม่ได้สนใจอะไร ในคืนที่สองเขาก็ได้ยินอีก จนถึงคืนที่ สิบสอง เขาก็ยังได้ยิน ขึ้นมาได้ สิบสอง ขั้นแล้ว พรุ่งนี้มาเล่นกันนะ เช้าวันที่ สิบสาม เขาจึงตัดสินใจเล่าให้เพื่อนฟัง เพื่อนๆได้เตือนให้เขารีบย้ายออก แต่เขาคิดว่ามันไร้สาระ คืนนั้นเขาก็ยังพักอยู่ที่หอนั้น เช้าวันรุ่งขึ้น เพื่อนๆเป็นห่วงเขาจึงรีบไปดูที่หอพัก แต่ก็สายไปเสียแล้ว เมื่อพบเพียงร่างที่ไร้ลมหายใจของเขาอยู่บนที่นอน